เทอร์โบแหละ
กระจัง กระจังแล้วก็ปะวาแล้ว
อ่า
ประมาณ
ก็
อะตอม
อะตอมแล้วก็เป็นสกล
อะตอมคือใคร
ไหนอะตอมไหน
อะตอมอะตอม
อ้าวเหรอนึกว่านี่อะตอม
หลาน
เอามี
อ๋อ
แหม
อะตอมเขากลับวันนี้ไงไม่มาไม่ทันไง
โอเค เอาพิธีกรเอาทำไงให้เอา
เอาอะไร เอายัง
ก็เริ่มจากเอ
พิธีกรเอา
สวัสดีครับ
อายุ
อ่า
วันนี้
เทอร์โบก่อนเลยเทอร์โบมาเร็วมาเอารางวัลเร็วไปกด
วันนี้ที่โคกหนองนาเราจะมีกิจกรรมปีใหม่นะครับ
โทรศัพท์เอารางวัลเร็ว ปาวานอย่าไปจับพี่เขาอย่างนั้นดิลูกจับเอวกอดเอวพี่ไว้ลูกกอดเอวพี่
เขาดาวแล้วทีนี้เราก็จะมีกิจกรรมให้กับ เด็กๆได้มี สนุกกับเด็กๆในการจับฉลาก นะครับเดี๋ยวเราจะ
เป็นการแรนดอม
นี่แรนดอมนะครับแรนดอมให้เด็กมากด จาก
รางวัลมากสุด1,000
รางวัลมากสุด 1,000 บาทน้อยสุด
200ค่ะ
200นะครับ
เยอะสุด200
นะครับ
ไม่เยอะสุดเท่าไหร่นะ
เยอะสุด 1,000
1,000 เยอะสุดน้อยสุด
เราจะให้คน
โจจะเพิ่มให้
200 เราก็จะ
อายุน้อย
ไหมล่ะ
จับ
ก่อน
เด็กที่อายุ
โจจะเพิ่มให้ไหม
น้อยจากอายุน้อยไล่ไปจนถึงอายุมากนะครับ
เอ้ยงี้พี่เจมส์ก็ไม่เกี่ยวดิทำงานแล้ว
แล้วเราจะเริ่ม
มันยังไม่มีเมียไม่เป็นไร
อ๋อไม่มีเมียไม่เป็นไร
จากใคร
น้อยสุดน้อยสุด
น้อยสุดน้อยสุดที่เทอร์โบ
น้อยสุดน้องเทอร์โบ
เทอร์โบมาเร็ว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 
มาค่ะน้องแอด
มาแล้วนะ เทอร์โบเร็วเร็ว เทอร์โบเร็ว
เทอร์โบ
มาเร็วลุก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 เร็ว
เดี๋ ยวไปกดจับรางวัลแรนดอมนี่รางวัลนี่รางวัลอยู่นี่กับพี่กิฟต์นี่มา
เร็ว เร็ว
ได้
นี่เทอร์โบ
เออ
น้องเทอร์โบต้องกดตรงไหนบอก
กดตรงกลางเลย
กดตรงกลางสีขาวตรงกลางสีขาวนะกด
ให้เธอก ดเองกดเอง
สีขาวสีขาว
ไป เอ้ย200 บาท200 บาทนะครับ
200 บาท
รับจากเนินปารีจ่ายอ้าวสวัสดีครับ
เต้นโจเต้นโจ
คนต่อไป เดี๋ยวเต้นก่อนไปเต้นก่อนเอาดึงบิดเอาแล้วไงเอาแล้วไงหาเรื่องแล้วกู อ้าวเดี๋ยวคนต่อไปน้องกัจจัง
ไปด่าไปหนึ่งที
กระจางมากระจาง
มา
ทำไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ ต้องกดลองกด
กดสีขาวลูกกดสีขาว
ลองกด
เมื่อกี้ไปนะครับ200โอ้500ตบมือไปรับกับปารี่ โอ้
คนนี้ได้ละ 100 นะ
วันนี้แจกไม่อั้น กลับไปกินเกลือช่างมัน เพื่อความสุขของเด็กๆน้องประวานเตรียมตัวแล้ว
โอ้ยปาวานอย่าเพิ่งลูกยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว เข้าคิวไว้ก่อนปาวานจะเอาตังค์ปาวานรีบเลยเว้ยลูกบ้านนี้
จำได้9 กับ 2 มันไม่เอาออกให้ไม่เป็นไรเนาะ เราจำเอา
ไม่
ถ้าซ้ำก็แรนดอมใหม่
คนต่อไปน้องประวานมาประวาน
มาปาวานมา
ไปยืนใกล้ๆแม่ก็ได้จะได้ไม่ต้องเดินไกล
มันเอาออกยังไงเอาออกไม่เป็น
ไม่กดต่อเลย
ปาวานกดตรงกลางลูกตรงกลาง
กดตรงกดสีขาวกดสีขาวลูกกดสีขาว
สีขาวสีขาว
กดเลย
กด
รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้น เลข
รางวัลที่7 300
300 บาท300สวัสดีขอบคุณครับ300สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้นโชว์เต้นโชว์ก่อน
เต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์
ประวัน
เต้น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 
เต้นโชว์ก่อน
เต้นโชว์เต้นโชว์
เต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อน
เต้นโชว์เต้นโชว์ เต้น
นี่ท่าโอ้ยท่านี้ มันท่าอะไรวะ นี่มันท่าอะไรวะโอ้โห ท่านี้นี่จดจำ ท่าอะไรวะ
เอาไว้พ่อเอาไม้พ่อเอาไม้พ่อเอาไม้พ่อ
นี่ท่า ปลาวานคนต่อไปใคร
เอาไม้พ่อ
อะตอมน้องอะตอม
น้องอะตอมมาน้องอะตอม
อะตอมน้องอะตอมอะให้หลานใช่ไหม
น้องอะตอมต้องเต้นด้วยนะครับ
ได้ เยอะเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
วันนี้นะ
ไม่อันนี้ยกเว้นคนนี้คนเดียว
เดี๋ยววันนี้นะ
อันนี้คนนี้คนเดียวยกเว้น
อันนี้ถ้าซ้ำกดใหม่นะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
มาอะตอม
เอาแล้วนะ
ไม่ได้สมัครโปรไว้297ไปแล้ว
กด
น้องอะตอม
เอาซ้ำเอาใหม่
เอาซ้ำเหรอ
เมื่อกี้รางวัล7ไปแล้วค่ะ
อ๋อ
300
รางวัลที่6 300ค่ะ
พี่
น้องอะตอมเต้นเร็ว ดึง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  น้องอะตอม
ลุงถูกใจลุงนึกถูกใจลุงนึก
พี่อะตอมกลับไปคืนนี้อย่ามีอะไรนะ หลังจากนั้นแล้วน้องอะตอมแล้วใครต่อ
สกอนสกอน
สุนินสกลสกล
คนใจมา
สกอนมาสกอนมา
จับฉลากเดี๋ยวถ่ายแม่มันดูหน่อยว่ามาเนี่ยมันมีกิจกรรม
สกอน
ไม่ได้มาเปล่าๆ อ้าวไปจับฉลาก นี่มันมีกิจกรรมให้เล่นด้วยมาที่โคกหนองนา มาเร็วๆกดเร็วๆเดี๋ยวเราจะดูว่าคนจ่ายจะได้เท่าไหร่
สีขาวลูก
มันได้1,000หรือเปล่านี่ดวงมันดีด้วย400ได้400 บาทรับจากนี้
เต้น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 
เต้นแทนเต้นแทน
เออเต้นก่อน
มีประท้วงมีประท้วง
เต้นก่อน
ไม่ พ่อ
ฮะ
มีประท้วงด้วย
ฮะ
กดแต่นั่งถ่ายไว้
อ๋อโอเคโอเค
ได้มากกว่าไม่ยอม
ไปไหม
เอ้าไฟไหม้กองฟางครับ
ไม่ฟัง
โอ้ยไฟไหม้
ไม่กอดด้วย มัวแต่ลุ้น
ต่อไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต่อไปใคร
โจป่ะ
โจมาโจมา
ไปครับไป
รางวัลใหญ่รออยู่
ดูไอ้โจมเต้นนะเดี๋ยวดูไอ้โจมเต้นนะ
สงสัยโจได้200แน่เลย
200ไปแล้ว
200มีหลายรางวัล
รางวัลใหญ่กี่บาทนะรางวัลใหญ่
200
1,000
ตอนนี้เดี๋ยวบอกก่อน
มีหลายรางวัล
จริงๆอะมัน
เหลือ202รางวัล 301รางวัล 401รางวัลแล้วก็
โอ้ อ๋อนี่ไง
1,000
โอ้
200เยอะจังอ่ะ
ไอ้เหี้ย300 ถ้าอยากได้เยอะต้องเต้นแบบ
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นดิ
ถ้าเต้นโลกจดจำมากเลย
ตายแล้วตายแล้วเอา
อ้าวมาใครต่อไป
ต่อไปคิวคิว
คิวคิว คิว โอ้ย
เออวิ
ไม่พ้นเกมหรอก1,000
ไอโบ
ถามอะไรโบ
ถอย iPad มาใหม่ ไม่เพลงมันดังขึ้น
มาแล้ว
กดสีขาวกดสีขาว
ขวัญใจหนุ่มบ้านไร่
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
400 เอาเท่าไหร่ 400 400 400
เอา200เดี๋ยวไม่เจมจบเอง
เอาเต้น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 ก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน
เอาเดี๋ยว
เต้นก่อนเต้นเออ
เจมมายืนด้วยมาลุ้นเลยมาลุ้นเลยว่า
มาลูกมาลูกมา
เอาเลย
อ่า
มาดูว่าคิวจะได้เท่าไหร่
ไม่มันต้องมี 3 อันเปล่ามันเหลือกี่อัน
เหลือสองรางวัล
เจมลูกมาเจมลูกมา
เหลือเอาจิ๊บอ่ะ
อ๋อเหลือจิ๊บด้วยไงเหลือ3ไงยังไง1,000ก็ตกไม่เจม
อ่า
ไม่เพิ่งถอย iPad มาเอาเงินไปให้แม่คืนก่อน
เต้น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 เอาเต้น
เต้นด้วยเต้นด้วย
เอาเจมเจม
เต้นให้มันหนึ่ง
เอาเต้น
อ้าวของจิ๊บ ของจิ๊บกดเองเลยไม่อยากกดเลยบอกจิ๊บบอกไม่อยากกดเลยหมดแรง
แล้วเหลือเท่าไหร่เหลืออะไรเหลือกี่ 200
ไม่ถ้าหนูเอารางวัล1,000ยังอยู่ไว้ได้ไหม
เหลืออะไร200 400อ่ะ
200กับ300พี่เจมก็ให้หนูหมดเลย
ไม่
เออ
ไปเลยไปเอาทั้งคู่เลย
200กับ300
เอากด เฮ้ยอย่าขี้โกงกดให้เห็นด้วย
อ้าว ไม่เอาออกก่อนเหลือสองอันนี้ไงสองกับสองนะ
เอาเรื่องสีจิ้มเรื่องสี
โอ้โอ้โอ้ หนูได้300พี่เจม200เท่าพี่โจ
เราได้เยอะกว่าคนจริง
เราได้เยอะกว่าเขาแล้วไง
ได้แบงค์20ด้วย
ไม่ต้องจับเลย ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะหลายใบ
ได้เท่ากันกับเทอร์โบเลย ไปเถอะเทอร์โบอยากได้เปล่าเดี๋ยวเต้นให้พี่ดูหน่อย
เออเออ เอาดิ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  เอาดิเอาดิ
ได้ยินเต้นแล้วเต้นแล้ว
เอาดิ 200เอาดิ
ใครเต้นใครเต้นได้
เอาดิ
เต้นเลย
โดนใจที่สุดรับไปอีก
เออ
อ้าว
เอาเทอร์โบเต้นดิ
เต้นเป็น
เอา
ไม่ ใจเย็นใจเย็น เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะส่งวุฒิส่งวุฒิส่งวุฒิไม่ดี
เออเออ
โอ้ย
ไปดูจัดรางวัลต่อลูก
อ้าว ตอนนี้แก้วเกมจัดรางวัลก็
แม่เขามา
จบแล้วใช่ไหม เสียดายเสียดายแค่ไม่มาเนาะลูกทั้ง3 คนเนาะโอ้ยมา3 คนน่ะเสียดายแทนไอ้เข้มจริงเลยไอ้เข้มเอ้ยปีหน้านะมึง ไม่ต้องไปหรอกน่านน่ะ
ยังต่ำเป็นพันเลย
โอ้ จบเลยลึ่งจบเลย